คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ปอกหน่อไม้ค่ะ ปอกหน่อไม้ของสามหน่อ เอาเอาหน่อ เอาอันอ่อนๆเขา เออ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ได้เยอะค่ะ เยอะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้นะคะ นะ ใช้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาเนี่ยลองดูก่อน บางทีอาจจะเอาไว้แกงสักสักสอง นี่คือหน่ออ่อนนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่คือหน่อแก่ หน่อแก่นี่จะเอาไว้ทำ แกงกินสักหน่อหนึ่งก็ได้ค่ะ มัน แกงก็อร่อยหวาน แต่ถ้าหน่อขึ้นสูงเนี่ยไปทำหน่อไม้ดองดี เนี่ยเขาจะออกเขียวๆเนี่ย คนที่ขึ้นสูงนะ <coughs> เอาไปทำ หน่อไม้ดองนะจะดี อันนั้นหน่อยังขึ้นไม่สูง มาสองยอดนะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ เดิมทีจะจะไปหาสามหน่อ เอาเอาหน่อ เอาอันอ่อนๆเขา เออ สวัสดีค่ะ เก็บมาแล้วผัก กระโดด คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เขาขึ้นสูงหน่อเขาจะเขียว นี่คือหน่อแก่ หน่อแก่นี่จะเอาไว้ทำแกงกินสักหน่อหนึ่งก็ได้ค่ะ ที่ขึ้นสูงนะ <coughs> เอาไปทำ หน่อไม้ดองนะจะดี อันนั้นหน่อยังขึ้นไม่สูง จะไปทำหน่อไม้ดองอีกแล้วค่ะ ค่ะ มาค่ะ ปอกหน่อไม้ค่ะ ปอกหน่อไม้ หน่อเนี่ยลองดูก่อน บางทีอาจจะเอาไว้แกงสักสักสอง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คนที่ขึ้นสูงนะ <coughs> เอาไปทำ หน่อไม้ดองนะจะดี อันนั้นหน่อยังขึ้นไม่สูง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ มาค่ะ ใส่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ใส่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะ เอาเนี่ยลองดูก่อน บางทีอาจจะเอาไว้แกงสักสักสองสามหน่อ เอาเอาหน่อ เอาอันอ่อนๆเขา โอ้ หน่อเนี่ยลองดูก่อน บางทีอาจจะเอาไว้แกงสักสักสอง ให้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มที่จะจะไปหา คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ จะปอกค่ะจะปอก มันแกงก็อร่อยหวาน แต่ถ้าหน่อขึ้นสูงเนี่ยไปทำหน่อไม้ดองดีเนี่ยเขาจะออกเขียวๆเนี่ย ให้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอามาแกง แต่พอมันเยอะพอมันเยอะก็เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจทำหน่อไม้ดอง จะไปทำหน่อไม้ดองอีกแล้วค่ะ สองสามหน่อ เอาเอาหน่อ เอาอันอ่อนๆค่ะ มันแกงก็อร่อยหวาน แต่ถ้าหน่อขึ้นสูงเนี่ยไปทำหน่อไม้ดองดีเนี่ยเขาจะออกเขียวๆเนี่ย เริ่มที่จะจะไปหา สองสามหน่อ เอาเอาหน่อ เอาอันอ่อนๆเขา เออ นะ